ตอนนี้เรามี support เป็นโดเรียด้วยว่ะสวัสดีมาสองคนอย่างนี้ก็หวานเลยดิอึ๊บโอ้ยหนักหน่วงเหลือเกิน โหลิเลียน่าออกได้ปะเนี่ย เอาดีเราเปิด ulti ตีไงอุ้ยมันแรงกว่าวะตีเลยอย่าไปกลัวอุ้ยกลัวหน่อยก็ดีนะ เปิด ulti ตีเลยไง ไอ้หลิงมานี่เอาต่อดิ อย่าไปกลัวเบดบอกขอโทษได้ไหม เอานะเป็นว่าเขาทำหน้าที่เขาได้ก็พอแล้วครับ มาตอนนี้เรามี support เป็นโดเรียด้วยว่ะต้องภาวนาให้เขาเรียนตีให้ผมนะเว้ย ไปเรียนให้คนอื่นนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะไปแล้วนะเพื่อนเราสามารถตีมังกรก่อนเคลียร์ creep ได้ปะยังไงมันก็สู้ใบจานไม่ได้แล้วอ่ะต้นเกมมันโหดมาก คือแบบฟันเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะโคตรเท่ สวัสดี มาสองคนอย่างนี้ก็หวานเลยดิอึ๊บไม่ดี ไม่ดีนะเว้ยทีเดียวเอาหน่อยสวย โอ้ยหนักหน่วงเหลือเกิน โอ้ลิเลียน่าออกได้ปะเนี่ยตัวเราต้นเกมมันไร้ประโยชน์ด้วยไงขอแท็กเกรนหน่อยนะครับขอบคุณมากน่ารักที่สุด เอาดีเราเปิด ulti ตีไงอุ้ยมันแรงกว่าวะเราก็โหดเลยนะ <laughs> ขอโทษนะเพื่อนเรามีดูดเลือดอยู่ถึง2 skill เฮ้ยลิงมาวะเนี่ยอย่าไปเช็คคุ้มนะ มาแล้วไงคือแบบเราโคตร god เลยตอนเนี้ยวิ่งไปบนดีกว่าช่วยนาคอสตี dark นาคอสจะตีหรือเปล่าเราอยู่3คนนะเว้ยเอานี่ ตีเลยอย่าไปกลัวอุ้ยกลัวหน่อยก็ดีนะ เปิด ulti ตีเลยไง อุ้ยอู้ทำไมจันนานจังวะไอ้ลิงมานี่ ไอ้ลิงมานี่ ไอ้ลิงรอก่อน รอก่อน เอาเรื่องจัดเอาต่อดิ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว โอ้ยโดนขังเวทต่อเลยเนี่ย ตัดเลือดไม่ได้ฮะเสียดาย เป็นบอกได้ไหม อยู่ป่ะเพื่อนไม่อยู่แล้วขอนะป้อมเนี้ย ไม่ทันแล้ว <laughs> ขอบคุณครับมานี่ด้วยจะเอาคนด้วย นี่ไง ขี่หนีไปซะบีแจนอันตีไปแล้ว skill 2มันรีเลือดด้วยนะยิ่งโดน creep เยอะยิ่งรีเยอะครับโดนคนก็ได้ไม่จำเป็นต้องโดน creep เอาง่ายๆว่าเป้าหมายเยอะเท่าไหร่ก็ดูดเลือดแรงเท่านั้นครับ โอ้โหเอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ มาอีเอลิงอยู่ไหน ไอ้หลามอยู่ก็ได้โหมาเยอะนี่หว่า นี่ไง โอ้โหไม่รอดเราจะไปเคลียร์ทันปะเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์บอลเสร็จว้าไป gank เลนล่างนะโอ้ตำแหน่ง MVP เราโดนบั่นทอนแล้วครับลีเลน่าแซงหน้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปกลางดีกว่า กลางไม่มี creep นี่หว่าไปล่างเลยเอ้ย เอา ว้าผิดป้อมซะงั้น มานี่มานี่ นี่ มานี่นี่ไง รอ creep เข้าครับได้แล้วป้อมเนี้ย รีบกลับดีกว่า <laughs> โอ้ยลีเลน่าฝากเคลียร์บนด้วย ใครคือเคสุกะเทนโชวะเนี่ยมันพูดบ่อยเหลือเกิน เอานะเอาเป็นว่าเขาทำหน้าที่เขาได้ก็พอแล้วครับ เราต้องฟาร์ม ไอ้ลิงมา ถ้ามาคนเดียวสู้ได้แต่เพื่อนมันหายไงตรงกลาง3คนนี่ไงดีนะเราไม่ไป เป็นการ buff ที่ดีมากไงเดี๋ยวเคลียร์บน wave นี้เสร็จก็วิ่งไปล่างนะเฮ้ยเรามี warp นี่หว่าตายนั่นน่ะ ตายนั่นน่ะ <laughs> ยิงที่ทางของเพื่อนนี่ไงเราไล่สุดไงตัดคลิปด้วย เราเกิดจัดครับดักเลยเนี่ยเดินผ่านมา เราตีไกลมากเขาดราม่าอะไรกันวะทีมเราโอ้เพื่อนไม่ไปแก๊งเลนดราม่าเลยครับ โอ้ไม่ตัวเนี่ย เราหยอกนะเราหยอกเฉย ดักแดงดีกว่าครับ แล้วมาเยอะไง เฮ้ยแล้วห่วงมากไอ้ลิงอยู่เยอะมากครับ เราไม่ได้ใช้คอมโบในฝันเลยแฮะโดเรียกับ Lubu ไงโอ้ โดนปิดแล้วครับชิบหายแล้วไม่เป็นไรเพื่อนเราเดินซ้อนอยู่ มานี่ลิงโอ้โหไม่น่ารอดแล้ว เออ เล่นเก่งทุกคนเลยทีมเรา อุ้ย เล่นแล้ว MVP ก็ตกเป็นของเราครับ <laughs> ขอบคุณมาก เท่ดีเว้ย ให้คนละไลค์ มันมีตัววิ่งอยู่ข้างล่างด้วยอะว้าว เราได้ damage สูงสุดด้วยแฮะ